สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะผมริวนะฮะกับ channel รีวิวริวเกมเมอร์นะฮะวันนี้เองนะฮะจะมาในหัวข้อฮีโร่ที่ถูกลืม ฮีโร่ที่ถูกลืมน้องๆทุกแต่หลายๆคนนะฮะก็คิดต่างๆนานาเลยว่าเฮ้ยตัวอะไรวะ ใช่ตัวนู้นตัวนี้หรือเปล่าแต่ที่สังเกตได้เลย 100% นะครับน้อยนักนะฮะจะมีคนเอาไปเล่นนะฮะนั่นก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ นะฮะในโหมด5ต่อ5หรือโหมด rank ไม่มีใครเล่นตัวนี้เลย จริงไม่จริง จริงไม่จริงบอกเลยว่าใช่ครับตัวนี้ไม่มีใครเล่นเลยนะครับและไม่มี skin ด้วยด้วยความไม่มีนิยมนี่เองฮะไร้รสนิยมนะครับและด้วยพลัง ulti ของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็น ultimate ที่ สร้างพลังพายุขึ้นมาแล้วก็เขาเรียกว่า stun แช่แข็งอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งผมเองก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับจะเจอก็จะเจอหมวดไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าหมวดเนี่ยเนาะ หมวด ฮุกกวานะครับก็จะเจอหมวดนี้ถ้าส่วนใหญ่ที่จะได้เล่นนะครับถ้าให้โหมด5ต่อ5 battle นี้เจอน้อยมากแทบไม่เคยเจอเลยนะครับโอเควันนี้เองนะครับผมก็ จะมาลอง เล่นนะครับผมในโหมดนี้แหละครับ ในโหมดนี้นะฮะ5ต่อ5นะฮะกับการใช้เจ้าตัว ทรายนี่นะฮะตัวทรายนะครับมาเล่นดูนะครับว่าจะเก่งกาจร้ายกาจแค่ไหน <laughs> หรือว่าไม่เก่งเลย นะครับไม่เก่งเลยนะครับว่ากันไปครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ถูกลืม นะครับลืมไปในมุมมืดเลยนะครับ มาดูเหตุผลนะครับว่าเหตุผลที่ทำไมไม่มีใครเล่นกันนะครับเหตุผลที่ไม่มีใครเล่นกัน แต่คาดว่าน่าจะเก่งนะ น่าจะเก่งนะครับสำหรับน้องๆที่เล่นสายเมดก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ หลังๆหน่อย <laughs> แต่ถ้าได้เล่นแล้วอาจจะติดใจก็ได้นะ เรามาดูกันนะครับกับตัวนี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะเพื่อนๆที่แอดมาเป็นเพื่อนนะครับ คือผมรับไม่ได้นะครับคือเพื่อนนะฮะไร้ขีดจำกัดในการรับเป็นเพื่อนแล้วและที่สำคัญนะครับผม มันจะต้องลบเพื่อนสำหรับคนที่ไม่ออนไลน์นะครับเพื่อแอดเพื่อนคนที่อยากจะเล่นกับพี่พี่จะเล่นกับน้องๆทุกๆคนนะครับซึ่งก็จะสลับกันไปนะครับเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เลือกคนที่เก่งนะครับเข้าไปอยู่ในทีมนะครับผมส่วนคนไหนที่อยากเข้ากิลด์นะครับพี่ แนะนำนิดนึงนะฮะ โดเนทให้พี่หรือ wallet ให้พี่เพียง 90 บาทนะครับผมก็จะเข้า war ด้วยกันนะครับเข้า guild war ด้วยกัน แล้วก็พี่ก็จะพาเล่นน้องเล่นด้วยกันตลอดนะครับไอ้90 วอลเนี่ยไว้ทำอะไรพี่ 90 wallet เนี่ยก็เอาเงินมาขยายกิลเนี่ยแหละครับให้มันใหญ่นะครับให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมน้องๆคนไหนที่สนใจก็ ทักแชทพี่มาได้เลยเนาะทางแฟนเพจรีวิวริวเกมเมอร์นะครับเข้ามาในเกมนะครับทีมเรานะฮะก็มีโลกิบัตเตอร์ไฟนะครับผมมีทรายมีตัวแท้งนะครับน้ำแข็งแล้วก็ไอตัว ซานิสนะครับว่ากันไปครับ รอบนี้ ลองเล่นดูนะครับว่าจะเก่งกาจร้ายกาจแค่ไหน มาดูครับมาดู ก่อนอื่นเลยนะครับขอใช้ skill นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ skill ที่2 skill ที่2นะครับมันเป็น skill ที่ มันบอกว่าปล่อยปีศาจทรายนะครับกระแทกใส่ผู้ต่อสู้นะฮะสร้างความเสียหายเวท235แล้วก็กระเด้งไปกระเด้งมานะครับยกตัวอย่างครับ นี่สำหรับน้องๆที่เคยเล่นก็น่าจะทราบดีนะฮะว่า skill มันก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับไม่ได้เก่งกาจร้ายกาจอะไรเลย นะฮะก็มีคล้ายคลึงคล้ายๆกับ เจ้าตัวจินนานะครับแล้วก็รวมไปถึง skill ที่2ของ ตัว support นะครับตัวเปนะนะครับหรือว่าปีหน้าที่ผมเรียกนะครับ โอ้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 หนีครับ หนีครับตัวนี้ ตัวโดนเจ้าตัวฟินิกครับฟินิกอีกเมนก็ว่องไวมากๆแล้วก็ค่อนข้าง attack ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับพลังโจมตีแรงมากๆเลย ตอนนี้ก็อยู่ช่วงเริ่มต้นเกมนะครับตอนนี้เราแค่ตั้งรับก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิโอเลตที่อยู่เลนกลางเราก็อยู่เลนกลางนะครับ
Are you lost,
โอ้โหหนีได้ครับ คือเหตุผลที่ถูกลืมนะครับ1 skill ใช้ช้านะครับมันค่อนข้างช้ามากๆนะครับตั้งแต่เล่นมาคือมันก็อืดจริงๆครับ นะครับ skill นี้ก็คล้ายๆ เขาเรียกว่าไงนะ คล้ายเจ้าตัวผีเสื้อนะครับ <laughs> ทำให้ลอย <laughs> นะครับผม ว่ากันไปครับดูครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีโอกาสครับ หน่อยเดียวอ่ะเฮ้ยถือว่าเจ๋งอ่ะ ถูกลืมแต่เฮ้ยลืมไปได้ไงวะ รู้สึกว่าเล่นปุ๊บขนาดวิโอเลตยังอ่อนได้อ่ะเมื่อกี้ วิโอเลตเกือบตายอะครับเมื่อกี้โอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วตัวนี้ ต้องกลับมาเล่นแล้วนะครับต้องกลับมาเล่นแล้วน้องคนไหนสาย mage นะครับรีบเลยตัวนี้ยังไม่มีนะครับทดลองได้นะครับทดลองได้น่าจะมีตัวให้ลองนะครับตัวนี้ โอ้ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ นะครับเพราะด้วย skill ของมันก็ ร้ายกาจครับร้ายกาจร้ายกาจนะครับแต่ เราอาจจะจำเป็นต้องไป buff ฟ้านะครับ buff ฟ้านะครับเพื่อขอ mana มานิดนึงนะครับเพื่อฟู mana นิดนึงนะครับ เอาว่ากันไปครับ เอาไงครับเมื่อกี้ติดไอ้นั่นนะครับติด โอ้ โอ้เมื่อกี้ถ้า mana ไม่หมดนี่คือเราสามารถคิววิโอเลตได้เลยนะโอ้ยเท่มากตัวนี้ถือว่าเก่งจริงเก่งจริงเฮ้ยถูกลืมได้ไงอ่ะ โอ้ยกลับมาเล่นเลยนะครับกลับมาเล่นเลยนะครับตอนนี้ผมก็กลับบ้านแล้วครับเพราะว่าเพิ่มเลือดก่อนเพิ่ม mana แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปฟื้นฟู mana ด้วยการไป buff ฟ้านะครับ buff ฟ้าไม่รู้อยู่หรือเปล่าเหมือนจะโดน คิวไปแล้วเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน อยู่นะครับอยู่ นี่ครับ ulti ไปครับ นี่ ตัวนี้นะครับสามารถใช้นะครับได้กับ เพื่อนๆนะครับผม ก็คือให้เพื่อนๆมา combo ช่วยนั่นเองนะฮะ เฮ้ยดู skill ดิ เท่นะ มีความเท่อะ แข็งครับ เนี่ย เจ๋งไปอีกครับเจ๋งไปอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย นาน คิววิโอเลตได้อะครับ เจ๋งแค่ไหนอะโห มีใครจะอะไรขนาดนี้ได้อะครับ ลิโป้ โอเค เอาซิ เอาซิเฮ้ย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  โอ้ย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 เพื่อนมาช่วยแล้วครับ เพื่อนมาช่วยแล้วนะครับ ว่ากันไปครับว่ากันไป นี่ครับเป็นฮีโร่ที่ถูกลืมแต่หารู้ไหมครับ มันช่างเก่งกาจร้ายกาจมากนะครับด้วยจากการใช้ skill combo ต่อเนื่องนะครับแบบเดียวๆเลยถือว่าเราได้เปรียบนะครับถือว่าเราได้เปรียบเมื่อกี้เจอวิโอเลตเข้าไปก็ถือว่า เราสามารถ kill มันได้นะฮะโอ้โห ว่านไปครับ อ๋อ ว่ากันไปครับตอนนี้เรามี support โลกินะฮะ support โลกินะครับผม <laughs> จริงๆมันเป็นสาย mage นี่แหละครับ แต่เรียกว่ามัน support นะครับ เพราะว่ามันคอยดักหน้าดักหลังกักขังไว้ให้เรา fighting มันนะฮะ
Wither under the desert sun.
เอาสิครับ เอาให้ตายครับผม นะฮะ เราก็ถือว่าเป็นสาย support ดีๆนี่เองนะฮะ แต่ก็พลังแรงเหมือนกันนะครับ พลัง mage ของมันนะครับ ดูกันต่อไปฮะ รอบนี้มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ครับ
Just a mirage.
เอาเอาไงครับ เอาไงครับ ตอนนี้ฮะ ฟินิกเองก็ โอ้ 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 เอาไงครับ เอาไงครับ เดี๋ยว เอาสิครับ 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 รออะไร คิวได้ด้วยครับ คิวได้ด้วยครับ เอาเดี๋ยว เอาสิครับ เอาสิครับ เอา ว่ากันไปครับ ตัวนี้กลับมาเล่นด่วนครับ กลับมาเล่นด่วน พูดอย่างนี้แล้ว มีความเขาเรียกว่าอันนี้หนึ่งนะฮะ อุ้ย เพื่อนเราโดนคิวครับ เพื่อนเราโดนคิว ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก่อน นี้ก่อน มานาเราหมดครับ มานาหมดครับ ข้อเสียตรงนี้นะฮะ มานาหมด ลิโป้ครับ ลิโป้ โอ้ย โลกิ โลกิ โลกิโดนคิวไปแล้วครับอ่ะ โลกิไปโดนคิวไปแล้ว อือหือ มาครับ ลิโป้ นาย โดนหนีไปแล้วอ่ะ โดดหนีไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บฟินิกครับ ไปไหน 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 ให้มันได้ไงเซ่ โอ้โดนตลบหลังครับ โดนตลบหลังครับ โอ้โห ถือว่ามันมากครับ อ่ะ ตัดภาพครับ ตอนนี้เราว้าวมาช่วงหลังนะฮะ บอกเลยว่าเราต้องตั้งรับค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผม โอ้โห ว่ากันไปครับ ต่อให้แพ้แต่เราก็มาดูนะครับ ตัวนี้มันก็ถ้าเล่นเป็นนี่คือถือว่าเก่งมากๆเลย อู้จบเกมครับ จบเกมครับ นะฮะ ถือว่า เป็นตัวฮีโร่ตัวหนึ่งที่ น่าจับตามองนะฮะสำหรับคนไหนที่เล่น mage ส่วนผมเองนะฮะ เล่น mage ไม่เป็นนะครับ เล่นพวกสาย เวทมนต์ไม่เป็นนะครับผมยังไงคนไหนที่นะครับเล่นอยู่แล้วนะครับแนะนำเลยตัวนี้นะฮะคิวไปตั้ง4ตัวเนี่ย คิวไปตั้ง4ตัวนะครับช่วยเพื่อนไป3ตายไป5นะครับต่อให้ตัวจะบางไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเริ่มเกมดีๆหน่อยเล่นเป็นหน่อยคนเล่นเป็นทักษะเป็นนิดหนึ่งนะฮะถือว่าตัวนี้น่าเล่นมากๆเลยนะครับขอแนะนำกลับมาเล่นซะนะฮะสงสารเขา นะฮะสงสารเขา เขาไม่มีใครถูกเล่นเลยนอกจากหมดฮุกวานะครับโอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับการดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมแล้วก็ยังไง stream ตอนเย็นนะทุกๆวันนะฮะเรามาเจอกันแน่นอนนะฮะกับรีวิวริวเกมเมอร์สำหรับวันนี้พี่ริวก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ